หนุ่มเยอรมันถึงกับอึ้ง อาหารไทยอร่อย ราคาถูก วัฒนธรรมดีเกินคาด นี่คือเรื่องราวของยูทูบเบอร์หนุ่มชาวเยอรมัน ฟาบี้ จากช่องฟาเบียนไวส์ดีค่ะ ชายหนุ่มที่หลงใหลในการเดินทางและอยากเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไปด้วยตาของตัวเอง หลายคนพูดถึงประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสีสัน ทั้งอาหารที่อร่อยติดอันดับโลก วัฒนธรรมที่อบอุ่น ผู้คนที่เป็นมิตร และเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับใหล แต่ฟาบี้อยากรู้ให้แน่ชัดว่าทั้งหมดนี้เป็นจริงอย่างที่เขาเคยได้ยินหรือเปล่า และนั่นคือเหตุผลที่เขาตัดสินใจเก็บกระเป๋า บินตรงจากเยอรมนีมาที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย เมืองที่ผสมผสานระหว่างความวุ่นวาย และเสน่ห์แบบไม่เหมือนที่ไหนในโลก และนี่คือ 24 ชั่วโมงแรกที่น่าทึ่งของฟาบี้ในกรุงเทพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อวันนี้ช่อง LOOK AROUND จะเล่าให้ฟังครับ
เริ่มต้นการผจญภัยของเขาครั้งนี้จากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงค่าใช้จ่ายแรกกันก่อนเลย ตั๋วเครื่องบินไปกลับ กรุงเทพบอกเลยว่าไม่เบาคนละ 917 ยูโรถ้าคิดเป็นเงินไทย ก็ประมาณ 34,583 บาทไทยครับ ใช้เวลาบินยาวๆประมาณ 12 ชั่วโมงเต็มนานใช่ไหม และแต่ผมบอกได้เลยว่า คุ้มแน่นอน เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของ 24 ชั่วโมงที่น่าทึ่งในประเทศไทย เราเลือกบินกับไทยแอร์เวย์สแนะนำสุดๆครับ บริการดีมากตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่อง มีอาหารเสิร์ฟถึง3มื้อเต็มๆ มีหนังให้ดูตลอดทางและเขาก็หลับไปช่วงหนึ่ง จนในที่สุดเราก็มาถึงประเทศไทย และนี่คือจุดเริ่มต้นของ 24 ชั่วโมงแรกในกรุงเทพ หลังจากเครื่องแตะพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาก็รีบหารถแท็กซี่ตรงไปยังโรงแรมในใจกลางกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าเร็วมากถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ในยุโรปแต่สิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ราคา ค่าแท็กซี่ทั้งหมดเพียง 440 บาท หรือราวๆ 12-13 ยูโรเท่านั้น ถูกกว่าค่ารถจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเข้าเมืองเกือบ4เท่าเลยทีเดียว ระหว่างนั่งรถผมก็มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่รถออกจากสนามบินสิ่งแรกที่สะดุดตาคือ การจราจรของกรุงเทพบนถนนกว้างขวางเต็มไปด้วยรถยนต์ทุกขนาดแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือ มอเตอร์ไซค์มันมีอยู่ทุกที่จริงๆ ทั้งข้างหน้าข้างหลังและบางทีก็แทรกมาจากช่องเล็กๆระหว่างรถ บางคนขี่เร็วมากบางคนถือของพรุงพรังที่น่าตกใจคือหลายคนไม่ใส่หมวกกันน็อกเลย ผมถึงกับหันไปมองเพื่อนแล้วพูดว่า ถ้าทำแบบนี้ในเยอรมนีคงโดนบีบแตรใส่ทั้งถนนแน่ๆ พร้อมกับหัวเราะเบาๆ ตัดภาพมาที่มื้อเช้าแรกในกรุงเทพในเช้าวันรุ่งขึ้นสิ่งแรกที่เขาอยากลองในมื้อเช้านี้คือ ผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่อว่าหวานหอมและสดที่สุดในเอเชีย บนโต๊ะบุฟเฟ่มีผลไม้หลากหลายชนิดวางเรียงอยู่แต่วันนี้มีให้เลือกเพียง3อย่าง แก้วมังกรแตงโมและกล้วยลูกไม่ใหญ่มาก ผมเริ่มจากแก้วมังกร เนื้อสีขาวแต้มด้วยเมล็ดดำเล็กๆดูน่ากิน แต่พอชิมเข้าไปกลับรู้สึกว่ารสค่อนข้างจืด ไม่ได้หวานจัดเหมือนผลไม้เมืองร้อนที่จินตนาการไว้ มันสดชื่นดีแต่ไม่มีอะไรโดดเด่น ต่อมาคือ แตงโม สีแดงสดฉ่ำน้ำพอกัดคำแรกก็รู้สึกเย็นชื่นใจ แต่ก็ยังคงเป็นรสแตงโมแบบทั่วไป คล้ายกับที่บ้านเกิด ในเยอรมนีไม่ต่างกันมากนัก แต่ผลไม้ที่ผมเฝ้ารอจะได้ลองจริงๆ คือ มะม่วง ผมเคยได้ยินว่ามะม่วงไทยถือเป็นหนึ่งในผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลก ต่างจากที่เยอรมนีตรงที่ที่นี่ผลจะสุกตามธรรมชาติ จากต้นไม่ได้ถูกเก็บอ่อนหรือบ่มในตู้ขนส่งทำให้รสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นกว่ามาก เสียดายที่วันนี้โรงแรมยังไม่มีมะม่วงในเมนูเช้าไว้ให้ผมเลยตั้งใจว่าช่วงบ่ายจะออกไป ตลาดท้องถิ่น เพื่อหามะม่วงสุกหวานๆมากินให้สมใจ นอกจากผลไม้เขายังได้ลองซุปแบบเอเชีย มีไก่ วุ้นเส้น เส้นอีกชนิดหนึ่ง น้ำซุปปรุงรสจัดๆ เขาลองชิมไก่ก่อน อร่อยมากรสชาติแบบ Asian good จริงๆ พอรวมทุกอย่างในช้อนเดียวก็อร่อยใช้ได้เลย ให้คะแนนเศษ8/10ทั้งที่ฟาบี้ปกติเขาไม่ค่อยชอบกินซุปเท่าไหร่ หลังจากที่กินหาอาระเช้าเสร็จจุดหมายต่อไปที่ฟาบี้จะไปสำรวจคือจุดหมายต่อไปคือ วัดโพ หนึ่งในวัดใหญ่ของกรุงเทพแต่ก่อนเข้าต้องแต่งตัวสุภาพ เพราะใส่กางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนกุดเข้าไม่ได้ เขาเลยจำเป็นต้องซื้อกางเกงขายาวเพิ่มตัวละ160 บาท เสื้ออีกตัวก็160 บาท รวมประมาณ320 บาท ราว9 ยูโร เขาบอกว่าถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับร้านที่อยู่ตรงหน้าวัดที่ขายแพงกว่า2 เท่า เขาพูดด้วยความตื่นเต้นว่าภายในวัดสวยมาก สถาปัตยกรรมอลังการสุดๆ เป็นสถานที่ที่ต้องมาเยือนจริงๆ สวยกว่าที่คิดไว้มากๆ หลังจากการเยี่ยมชมวัดจบลงก็ถึงเวลาของสิ่งที่รอคอยมากที่สุด เขาพุ่งตรงมาที่ร้าน ข้าวเหนียวมะม่วง ระดับมิชลิน เตียวตะนาว รสชาติที่ได้ลิ้มลองช่างละมุนละไมประหนึ่งได้ทานข้าวต้มมะพร้าวหวานชั้นเลิศ ข้าวเหนียวนั้นนุ่มนวลชุ่มโชยไปด้วยความหอมมันของน้ำกะทิที่เข้มข้น แต่ที่สุดยอดคือมะม่วงหวานฉ่ำดุจน้ำผึ้งจนแทบจะละลายหายไปทันทีที่เข้าปาก พร้อมหัวเราะเบาๆ ถึงขนาดพูดได้ว่ากินได้โดยไม่ต้องเคี้ยวเลย รสชาติอันเลิศล้ำนี้เหนือกว่ามะม่วงที่เคยทานในเยอรมนีอย่างเทียบกันไม่ติดเลยทีเดียว เมื่อภารกิจชิมข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จสิ้น ลงเขาก็เดินเท้าต่อและแวะร้านค้าเพื่อหาเครื่องดื่มมาตัดความเลี่ยนจากกะทิหวานมัน เขาเลือกเครื่องดื่มชูกำลังชนิดหนึ่งที่มีภาพน้ำผึ้งสะดุดตาและระบุชื่อว่า Energy Honey รสชาติของมันให้ความรู้สึกคล้ายน้ำว่านหางจระเข้ แอโลเวราที่เย็นฉ่ำสดชื่นกระตุ้นให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที เมื่อเดินเรื่อยเปื่อยมาจนถึงห้างสรรพสินค้าเขาก็พบกับร้านราเมงที่ตกแต่งได้น่ารักและเชื้อเชิญ เขาจึงลองสั่งราเมงไก่แบบพื้นฐานที่สุด แม้รสชาติน้ำซุปจะไม่ถึงกับโดดเด่นเหนือใครแต่สิ่งที่ทำให้จานนี้พิเศษคือเนื้อไก่ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยรวมแล้วเขาตัดสินใจให้คะแนนราเมงสไตล์ไทยจานนี้ไว้ที่ 8 เต็ม 10 ต่อมาพวกเขาก็เคลื่อนตัวสู่ใจกลางไชน่าทาวน์เยาวราช ระหว่างที่เดินสำรวจถนนอยู่นั้น ก็มีภาพที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น รถพอร์เทคันสุดหรูจอดอยู่โดดเด่น ท่ามกลางซอกซอยเก่าแก่ เป็นการผสมผสานที่ดูแปลกตาแต่ก็มีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อ แต่เมื่อเท้าก้าวเข้าสู่ตรอกอาหารจริงๆ กลิ่นน้ำมันทอดและกลิ่นเครื่องเทศที่โชยมานั้นเข้มข้น จนแทบจะบาดจมูกเขาจึงยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ยังไม่พร้อมที่จะผจญภัยกับอาหารข้างทางในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายอันหนักหน่วงเช่นนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากเดินสำรวจอยู่พักใหญ่ เขาก็เลือกปักหลักที่ร้านอาหารระดับตำนาน ซึ่งการันตีด้วยรางวัล มิชลินไกด์ ติดต่อกันมาตั้งแต่ปี 2018 เมนูที่เลือกมาลองคือ หอยลายผัดผัก อันเป็นที่นิยม ทว่ารสชาติกลับไม่ได้ถูกปากอย่างที่คาดหวังนัก มันมีกลิ่นคาวติดปลายลิ้น และขาดความเข้มข้น จัดจ้านแบบอาหารจีนข้างทางที่ควรจะเป็น ผลคะแนนที่ออกมาคือ 5 เต็ม 10 พอจะทานได้แต่ก็ไม่ได้ประทับใจพอที่จะต้องกลับมาเยือนอีกเป็นครั้งที่2 แต่ในแง่ของราคาถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะราคาต่อคนอยู่ที่ประมาณ 100 บาทเท่านั้น โดยรวมบิลทั้งหมดสำหรับโต๊ะนี้อยู่ที่เพียง 300 บาท เทียบเป็นค่าเงินยุโรปก็ประมาณ 7 ยูโร เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป และเป็นการปิดฉากวันที่แสนพิเศษ ด้วยการขึ้นไปสัมผัสความหรูหราที่ Hotel Rooftop Bar บาร์แห่งนี้ตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของตึกณชั้น 49 ของโรงแรมเมริออตทำให้เป็นจุดชมวิวที่เหนือกว่าใคร ช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดคือการได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีสะท้อนกับเส้นขอบฟ้าของเมืองกรุงนั้น สุดยอด จริงๆทำให้ได้เห็นทัศนียภาพของกรุงเทพที่งดงามตระการตาในยามค่ำคืน มื้อค่ำเริ่มต้นด้วยเมนูเบาๆอย่างสลัดคีโนที่มีราคาราว 13 ถึง 15 ยูโรรสชาติของสลัดนั้นอร่อยล้ำ และสดชื่นมาก เป็นการเปิดมื้ออาหารที่คุ้มค่ากับบรรยากาศและบริการสุดหรูที่ได้รับ และไฮไลท์ที่แท้จริงคือกุ้งแม่น้ำย่างชีสที่ถูกสั่งมาลองในภายหลัง เมนูนี้พิสูจน์แล้วว่าอร่อยเลิศล้ำจนไม่อาจลืมแต่ก็สร้างความประหลาดใจด้วยความเผ็ดร้อนแบบไทย แท้ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชีสเยิ้มๆ ความเข้มข้นของรสชาติผสานกับกลิ่นชีสที่หอมกรุ่นนั้นเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างยิ่งทำให้เมนูนี้คว้าคะแนนเต็ม 10 เต็ม 10 ไปครองอย่างไม่มีข้อกังขาเป็นการจบวันอย่างสมบูรณ์แบบ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ